ถือว่าเป็นนักแสดงที่มากความสามารถแถมทุกบทบาทก็เคยเป็นมาหมดสำหรับเบนซ์ ปุณยาพร พูลพิพัฒน์ไม่ว่าจะเป็นบทนางเอกจนมาบทนางร้ายเธอก็ไม่เคยทำให้แฟนคลับผิดหวังล่าสุดรายการแย่งซีนทางยูบช่องแปดเลยขอเชิญเจ้าตัวมาพูดคุยหลังมีข่าวซุบซิบวงในว่าทะเลาะกับผู้จัดเอ๊ะ อิศริยา สายสนันกลางกองถ่ายละครเลือดกากีกันจริงจนต้องพักเบรกถ่ายละครแถมได้มาเปิดใจถึงเรื่องเพื่อนรักเพื่อนร้ายโม อามีนาถึงขั้นเอ่ยปากอยากเลิกคบได้ข่าวว่ามีไปบังคับผู้ชายให้คุกเข่าขอแต่งงานเหรอคะทำไมไปฝืนจิตใจเขา หัวเราะไม่ตอนนั้นมันมีคุกเข่าด้วยตอนที่เราคุยกันตอนนั้นคือเขาเหมือนอารมณ์แบบโอเคเดี๋ยวพี่จะพูดภาษาฝรั่งเศสเพราะเขาพูดได้แล้วให้ตอบแบบภาษาฝรั่งเศสไอ้ที่เขาสอนให้เราตอบลืมไปหมดเลยหัวเราะชีวิตจริงเคยตบเคยตีกับใครไหมแบบว่าชาตินี้ไม่ขอร่วมงานด้วยมีไหมมี feel แบบนี้ไหม feel จริง feel จริงเลยใช่ไหมนี่แหละเรื่องเลือดกากีล่าสุดกับพี่เอ๊ะ อิศริยาสายสนั่นนี่แหละตีกับผู้จัดเลยเบนซ์ ปุณยาพรหัวเราะคืออย่างนี้เรื่องเหตุการณ์เบนซ์ขอเล่าให้ฟังก่อนว่าในเรื่องมันต้องลงน้ำน้ำคลองเป็นสระบัวด้วยความที่เราว่ายน้ำไม่เป็นแล้วผู้กำกับเขาก็อยากได้ภาพที่สวยเขาก็บอกว่าลงตรงนี้ก่อนเขาก็ช่วยเราเนอะเขาก็ช่วยเราว่าโอเคน้ำมันตื้นเราก็โอเคจบก็คือจบนะที่ฉากเปิดตัวก็คือตรงนี้จบแล้วนะเกิดไรขึ้นรู้ไหมถ่ายใหม่อีกสามรอบทำไมคะมันไม่สวยไงมันก็เหมือนแบบทำแบบนี้มันไม่โอเคเลยก็เลยเรียกมาคุยเลยอันนี้โกรธเขาจริงๆเหรอ โกรธจริงๆคือเหวี่ยงจริงเลยอันนี้ยอมรับจริงสติแตกเลยวันนั้นด้วยละครเรื่องนี้นะคะเบ้นพูดจริงๆว่าหนึ่งมันเหมือนแบบอารมณ์ถ่ายหนักแล้วซีนอารมณ์มันเยอะร้อนด้วยเครียดด้วยวันหนึ่งร้องไห้สามสิบซีนเบ้นร้องไปสามสิบซีนต่อวันมันเหมือนกับอารมณ์มันขึ้นวันนั้นเลยเรียกประชุมดิฉันเหมือนเป็นผู้จัดเรียกเองปกติการประชุมต้องเป็นของผู้จัดกองละครเบ้นปุญญาพรค่ะเรียกเลยค่ะเรียกผู้จัดมาด้วยค่ะบอกว่าพี่ทำแบบนี้หนูไม่ไหวจริงๆไปคุยกันก่อนว่าจะเอาตรงไหนเซตฉากให้อย่างไรอะไรแบบไหน แต่ด้วยความที่เขาก็อธิบายเหตุผลในส่วนของเขาเราก็อธิบายในส่วนของเราแต่เบ้นมีความรู้สึกว่าพอสุดท้ายแล้วจริงๆเราต้องคุยกันแล้วการทำงานมันก็ต้องมีกันบ้างแหละที่ต้องตีกันพอหลังจากนั้นที่ได้พูดคุยเขาก็โอเคเขาก็จัดเรียงซีนมาโอเคเลย หลังจากนั้นอ้อนแฟนๆรายการดูละครเลือดกากีช่องแปดหน่อยขอฝากละครเลือดกากีช่องแปดด้วยนะคะเบนทุ่มสุดตัวมากจริงๆมันเป้อะไรที่หนักที่สุดในชีวิตที่เบนเคยเล่นละครมาแล้วค่ะเพราะว่าเป็นอารมณ์แบบลงน้ำแห้งเปียกแห้งเปียกแล้วก็บทเครียดมากก็เลยอยากให้ติดตามกันเบนจะเป็นอย่างไรต่อไปในเรื่องนี้ตลับจะตบกับพี่เอ๊ะอย่างไรคือเอา feeling จริงตบเองเลยเมาพี่โมอามีนาหน่อยไม่ต้องเมาอะไรมากช่วยหุบปากหน่อยหุบปากนิดนึงไม่กลัวเขาเหรอ กลัวทำไมล่ะถ้าจะเลิกคบก็เลิกเลยนะโมอามีนาเพราะฉันก็อยากจะเลิกคบเธอเหมือนกันพูดมากๆอันนี้บทหรือจากลึกๆในจิตใจ จริงใจค่ะตรงๆพูดแทนผู้ชมทุกคนด้วยว่าหุบปากบ้างอยู่นิ่งๆบ้างหยุดพูดไปอะไรไม่รู้เรื่อยเปื่อยอย่าสารแนเรื่องชาวบ้านให้มันมากนักหุบปากหน่อยค่ะได้ข่าวว่าเคยถูกแม่ของนางร้ายรุ่นน้องขายครีม แก้มบุ๋มไงก็ไม่ใช่อันนี้อยากบอกก่อนว่าตอนนั้นเราผิวหน้าไม่ดีมากเราเป็นสิวแล้วแม่ลีเขาก็เลยบอกว่าหนูไปทำหน้าที่นี่สิพอสักพักหนึ่งนางก็เอากระปุกครีมมาเลยจ้าเนี่ยแม่ใช้เป็นประจำทุกวันเลยดีมากเลยแล้วตอนนั้นเราเป็นคนที่ผิวคล้ำแล้วคือถ่ายละครอยู่ในคลองตลอดเวลาว่ายน้ำในคลองแล้วผิวมันเสียคล้ำเราไม่ได้ดูแลตัวเองตอนนั้นเขาก็มาเลยหนึ่งกระปุกตอนแรกกระปุกเล็กๆก่อนสักพักหนึ่งแม่ขายเป็นกิโลนะหนูครีมรายขายเป็นกิโลคะกวนเองไม่รู้เหมือนกันครั้งหน้ามาถามให้หน่อยเนอะสรุปถูกหลอกหรือไม่ได้ถูกหลอกหมดไปเท่าไหร่เอ๊ะหรือว่าหลอกหลอกอยู่ในนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจหัวเราะหมดไปหลายหมื่นแต่ก็ผิวดีขึ้นต้องขอบคุณแม่เขาด้วยเรามีผิวดีขึ้น